มาครับเรามาต่อข้อ 31 นะครับ จงอธิบายการจำแนกดินนะครับ โดยระบบ Unified Soil Classification นะครับ อันนี้นะครับก็คือการจำแนกประเภทดินนะครับ โดยจัดแบ่งตามที่เราเรียกว่าลักษณะ ลักษณะก็คือขนาดนะครับ ขนาดของเม็ดดิน ซึ่งลักษณะเนี่ยอย่าง G เนี่ย G ก็จะขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ S ก็เล็กลงมานะครับ G มาจากกรวดนะครับ gravel S sand นะครับ M เนี่ยมาจากคำว่า silt ตะกอนทรายนะครับ C คือ clay ดินเหนียว O คือ organic PT คือ peat นะครับ สารอินทรีย์สูงนะครับ W แล้วก็จะมีคำที่เราเรียกว่าเป็นคำเป็นกลุ่มคำที่มาต่อเพื่อขยายตัวข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนหลักW คือ well grade นะครับ well grade P นี่คือ poorly grade นะครับ L คือ low liquid limit H คือ high liquid limit liquid limit เนี่ยที่เป็น low liquid limit เนี่ยหรือที่เราเรียกว่าเหนียวน้อยนะครับ liquid limit น้อยกว่า 50 ถ้า liquid limit มากเนี่ยจะมีความเหนียวมากนะครับ อยู่ที่ 50% มากกว่า 50% ส่วน well grade กับ poorly grade เนี่ยเราก็จะหาได้จากกราฟการกระจายตัวเม็ดดินนะครับ CU เท่ากับ D60 หารด้วย D10 CC เท่ากับ D30 ยกกำลัง2หารด้วย D60 คูณกับ D10 นะครับ D60 ส่วน D10 ทีนี้นะครับเหมือนที่บอกนะครับ ในการก็คือการจำแนกตามขนาดของเม็ดดิน เพราะฉะนั้นในการจำแนกเนี่ยเขาจะใช้ตะแกรงนะครับ ซึ่งตะแกรงเนี่ยรูตะแกรงเนี่ยมันจะอย่างเบอร์ 200 นะครับอยู่ที่ 0.074 มิลลิเมตรนะครับ ขั้นที่ 1 ก็ต้องแบ่งเป็นดินเม็ดหยาบกับเม็ดละเอียดก่อน ผ่านเบอร์ 200 มากกว่า 50% นะครับ เป็นเม็ดละเอียด ผ่านเบอร์ 200 น้อยกว่า 50% เป็นเม็ดหยาบ ทีนี้เม็ดหยาบก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นกรวดหรือเป็นทราย โดยแบ่งกันที่ตะแกรงเบอร์ 4 ตะแกรงเบอร์ 200 0.074 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตะแกรงเบอร์ 4 อยู่ที่ 4.75 มิลลิเมตร ค้างเบอร์ 4 มากกว่า 50% ของส่วนที่เป็นเม็ดหยาบ ส่วนที่เป็นเม็ดหยาบก็คือส่วนที่ค้างตะแกรงเบอร์ 200 ก็คือส่วนที่เป็นเม็ดหยาบ ถ้าค้างเบอร์ 4 น้อยกว่า 50% เป็นทราย ทีนี้เขาก็จะแบ่งกลุ่มนะครับ น้อยกว่า 50 น้อยกว่า 5% ก็ไปดูกราฟการกระจายตัวของเม็ดดินหา CU กับ CC นะครับ CU มากกว่า 4 CC 1 3 ก็จะเป็น GW GW ก็คือ well grade well grade ก็คือคละดี มันจะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กคละกัน ส่วน GP ก็คือคละไม่ดีนะครับ แล้วก็ ถ้ามากกว่า 12%นะครับมากกว่า 2%แสดงว่ามีดินผสมอยู่ เพราะฉะนั้นมีดินผสมอยู่นะครับ เราต้องไปหาค่า liquid limit กับ plastic limit นะครับ ก็คือ liquid limit นะครับเขาก็เอาไปเคาะในเครื่อง Atterberg limit นะครับจำนวนครั้งที่ 25 ครั้งนะครับ ความชื้นที่จุดนั้นเราเรียกว่า liquid limit ส่วน plastic limit นะครับ ก็เอาไปคลึงนะครับ เอาไปคลึงจนเกิดรอย crack นะครับ จากของเหลวก็จะเป็นเริ่มเป็นพลาสติก จากนั้นก็จะเป็นของแข็งละ จุดที่เป็นพลาสติกนะครับ มันก็จะเกิดรอย crack ก็เอาไปหาความชื้น เอามาลบกันนะครับ ก็เป็นค่า PI ถ้ามาพอตแล้วนะครับ liquid limit กับค่า PI ถ้าอยู่เหนือ A line นะครับ ก็จะเป็นตัว C ทีนี้กรวด ถ้าผ่านเบอร์ 200 มากกว่า 12%อยู่เหนือ A line ก็จะเป็น GC อยู่ใต้เส้นก็เป็น GM นะครับ แต่ละระหว่างอยู่ระหว่าง 5 กับ 12 มันก็จะมีโอกาสเป็นได้ทั้ง GW หรือว่าเป็น GC หรือ GM นะครับ ตัวที่ค้างเบอร์ 200 ก็จะเหมือนกัน ส่วนถ้าผ่านเบอร์ 200 มากกว่า 50%เนี่ยนะครับ มันก็จะง่ายแล้วก็คือเอาไปทำการทดลอง liquid limit กับค่า PI ค่า liquid limit กับ plastic limit ลบกันก็คือเป็นค่า PI ก็เอามาพลอตในกราฟนะครับ ถ้าอยู่บนเส้นก็เป็น1ดูที่ค่า liquid limit ก่อน ถ้าน้อยกว่า 50 นะครับ เป็น low liquid limit อยู่เหนือเส้นก็จะเป็น CL มากกว่า 50 อยู่เหนือเส้นก็เป็น CH อยู่ใน hatch zone ก็จะเป็น 2 ตัวนะครับ C CL ขีด ML Liquid limit ก็คือจำนวนครั้งที่เคาะได้ 25 ครั้งนะครับ ความชื้น ส่วน plastic limit นะครับ ก็ไปคลึงคลึงPI ก็คือ liquid limit ลบ PL ทีนี้มาครับจงอธิบายการจำแนกประเภทของดินนะครับ โดยวิธี AASHTO AASHTO เนี่ยก็คือเป็นการจำแนกเพื่อเอาไปทำถนนจริง ๆ นะครับ อย่างเช่น ถนนAASHTO ย่อมาจาก American Association of State Highway and Transportation Official จุดประสงค์นะครับเพื่อพิจารณาหาคุณสมบัติของวัสดุที่จะมาทำงานถนนนะครับ โดยที่เขาจะต้องการนะครับก็คือค่าของ liquid limit นะครับ อย่างในกราฟเนี่ยนะครับ จะมีค่า liquid limit Liquid Limit กับค่า PI นะครับเอามาพอตในกราฟเลยก็จะได้เป็นกรุ๊ปนะครับ เป็นเกรด A5 A7 A4 A6 นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ A1 ถึง A1 ถึง A-7 นะครับดีที่สุดคือ A1 แย่ที่สุดคือ A-7 นี่นะครับนี่เป็นกราฟนะครับ A1 ก็จะเป็นพวกหินพวกกรวดพวกทรายอาจจะเป็นหินคลุกอะไรแบบนี้นะครับ A2 ก็จะเป็นกรวดปะปนกับดินเหนียวอาจจะเป็นพวก รองพื้นทางดินลูกรังนะครับ อันนั้นก็จะเป็นรองลงมานะครับตะกอนทรายก็จะเป็น ดินเหนียว C นะครับ M อันนี้เป็นของ Unified Soil ทีนี้ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ ในระบบ Unified Soil กับ ESHO นะครับ GM นะครับเหมือนที่บอกหินคลุกนี่น่าจะเป็น GM นะครับก็จะเป็น A-1 ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของดินถมต่างๆนะครับ ค่า K นะครับสัมประสิทธิ์ของการซึมได้ ถ้าค่า K น้อยนะครับ อย่างตัวเขื่อนนะครับตัวเขื่อนเนี่ย CL นะครับ10กำลังลบ8เนี่ย K น้อย ถ้าเอาเป็นพวกการระบายนะครับ GW เนี่ย ก็เป็น10กำลังลบ2 GC เอามาทำเป็นแกนเขื่อนนะครับ อันนี้งานถนนหรือสนามบิน นะครับ กรณีใช้เป็นพื้นทางนะครับ GWD GPGM นะครับพอใช้ถึง D GC เนี่ยจะเริ่มไม่เหมาะสมนะครับสำหรับชั้นพื้นทาง กรณีใช้เป็นรองพื้นทาง อันนี้ดี GC เนี่ยพอใช้นะครับพอใช้เลย SC นี่ไม่ดีนะครับรองพื้นทางก็คือลูกรังทรายผสมดินเหนียวไม่ดี กรณีใช้ดิน ใช้เป็นดินคันทางนะครับอันนี้มันคันทางนะครับ ดีดีดีหมดเลยนะครับ SM พอใช้ ไม่ดีนะครับพอใช้ ตั้ง ก็แสดงว่าพวกดินขมคันทางนะครับเหมาะจะเป็นตั้งแต่ SM ขึ้นไป